สวัสดีค่ะ มา วันนี้เรามานั่งคุยกันรอบดึกเนาะ เป็นไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงยังไม่หลับไม่นอนกันเนาะ ใครยังไม่หลับไม่นอนก็มานั่งคุยกันก่อนนะคะ นอนกันหรือยังจ๊ะ มาค่ะ มาค่ะ มาคุยกันแล้ว